สวัสดีครับ ส่งงานครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง กบหญ้า <laughs> เดี๋ยวไปต่ออีกครับผมเดี๋ยวให้ชมผลงานครับผม นี่ฮะจากหญ้าลูกๆก็ เหลือตรงกลางนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาครับพี่น้อง เพราะว่า ผมฉีดใบแคบไปแล้วมันก็ค่อยๆตายไปทีละน้อยครับผม นี่ ก็ ถือว่าโอเคครับ ผมฟันธงนะครับผมเมตรสาเอ้ยสี่สิบครับผมทำงานง่ายล่องสวยที่สุดนะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยล่องก็จะชิดกันแล้วครับขนาด เมตรสี่สิบนะครับผมแต่ถ้าเมตรสามสิบเดี๋ยวโหเบียดกันครับผมทำรุ่นยาก คูมันจะแหลมนะครับเวลาเราทำรุ่น รุ่นมันเสร็จเนี่ยคูมันจะแหลม แต่ตัวเนี้ยคูมันจะอ้วนนะครับคูมันจะอ้วนพอดีเลยเมตรสี่สิบนะครับผม อ่าร่องกลางสะอาดหญ้าไม่เกิดร่องกลางขึ้นร่องบนก็จบแล้วครับร่องบนนี่ เดี๋ยวผมจะอีกให้ใบใกล้ชิดกันก่อนแล้วผมจะเอา ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมีถังฉีด เข้าร่องนะครับ ฉีดดูดซึมเลยสาดเข้าสันร่องเลยครับจบครับผมพี่น้อง นะครับลงทุนอีกสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทกับค่าน้ำมันครับผม เอาง่ายๆคือลงทุนอีกไร่ละห้าร้อยครับจบเลยครับ นี่ ไม่ไม่รวมกับปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็แล้วแต่เราชอบใส่นะครับ จะใส่ราคาไหนก็ว่ากันไปครับสี่ถุงครับห้าไร่ต่อสี่ถุงนะครับผมเพราะเราใส่ขี้หมูแล้ว แต่ให้ดีเนี่ยก็คือฉีดทางใบครับผม กำลังหาสาลี่หรือหารถเก่าๆสักคันไว้บรรทุกน้ำนะครับ บรรทุกน้ำไปฉีดนะครับผม ก็ นี่นะครับว่าจะหาที่ไหน รถเก่าๆสักคันหรือสาลี่พ่วงข้างหลัง ใส่ไปสัก สี่ร้อยลิตร หกร้อยลิตรครับผมห้าไร่ห้าไร่เนี่ยเราเราสามารถฉีดได้ ต่อถังเลยครับห้าไร่ต่อถังนะครับผม ต่อถังสองร้อยลิตรนะครับผมใช้รถคันเล็กเนี่ยเข้าร่องนะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่น้อง โอเคกันไหมครับ ถ้า ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยครับ เกษตรวันหยุดครับผม <laughs> อยู่กับช่วงเกษตรวันหยุดนะครับเร็วๆนี้นะฮะผมจะรีวิวโดรนนะครับผมรีวิวโดรน Kubota ดี เจ ไอ Argus นะครับผม Argus ที ห้าสิบ นะครับผมกำลังดิวงานกันอยู่นะครับผมฝากติดตามช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่งด้วยนะ รอติดตามโดรนนะครับผมโดรน ของ Kubota นะฮะเป็นของ Kubota ดี เจ ไอ Argus ที ห้าสิบ นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับ ก็ เร็วๆนี้แล้วกันนะครับผม เร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะฮะ ช่วยผลักดันด้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปต่ออีกแปลงนึงครับผม สวัสดีครับ